สวัสดีค่ะ วันนี้อิงอิงจะมา เอาลูกโป่งมาทำลูกโป่งน้ำ
เย้ มาดูกันเลยค่ะ ไหนลูกโป่งน้ำอยู่ไหนคะ
นี่ไงเนี่ย มันจะเป็นแบบนี้
ใช่ อันนี้คือลูกโป่งน้ำ
อุ้ย
ป้าป้าซื้อมาจาก Shopee ป้าโชว์ให้ดูนะคะว่ามันเป็นยังไงนะ
มันจะเป็นแบบที่
แกะออกมาจากซองแล้วก็มันก็จะเป็นพวงลูกโป่งนะคะ
นี่ไง นี่ไงลูกโป่งมันใหญ่ไหมจ๊ะ อุ้ย
โอเค
มันดิ้นได้ด้วยอ่ะ
อาป้าโชว์ แบบไหน อ่า ต่อไป อิงอิง เดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะคะ อันนี้คือก๊อกน้ำ
โอ้ย
เราต้องต่อกับ สายยางนะคะ ระวังนะคะ อ่า มาดูกันนะคะเด็กๆ
ว้า
โอ้ อิงดูเร็ว
บางอันมันรั่วนะ
ดูใกล้ๆ เราก็เปิดน้ำใช่ไหมคะ น้ำมันก็จะไหลผ่านท่อลงไป
มันก็จะหลุดเอง
พอมันหนักมันก็จะหลุดลงไปเอง
นั่นไง
ป้ายกสูงๆเลยค่ะ ให้เห็นว่ามันหลุดยังไง อ่า โอ้ย ดูสิ พอมันหนักแล้วมันก็หล่นลงไปในน้ำเลยนะคะ เหลือสองลูก อิงช่วย เย้ หลุดหมดหรือยัง หลุดหมดหรือยังอิง
เหลือบางอันเนี่ย บางอันมันไม่หลุดเดี๋ยวเราต้อง
เหลือบางอันมันไม่หลุดนะ
เราต้อง กันท่ออื่นไม่ให้มันไหล ไหว
<laughs> น้ำออกจากสายนั้นด้วย เอามาให้อิงเล่นได้นะเนี่ย ไอสายสีแดงๆเนี่ย ท่อเนี่ย เป็นเล่นเล่นเป็นน้ำฝนเลย
ได้แล้วโอเค
เย้ ลูกโป่งลูกโป่งหลุดลงมาในน้ำหมดแล้วนะ อ้าว ต่อไปเราจะเล่นกันค่ะ เล่นยังไงดีคะ อิงจะเล่นยังไงคะ อิงจะเอาไปขายใช่ไหม ขายลูกโป่งค่ะ ขายลูกโป่งค่ะ
โอเคได้เลย
ขายเท่าไหร่คะ
เท่าไหร่ค่ะ
ไปรดน้ำต้นไม้ได้คุณบอก ไม่ต้องเอาไปทำอะไรครับนี่ยังเล่นกันได้นะมันไม่เจ็บนะ
อืม อืม
ใช่ไหมเดี๋ยวป๊าเครื่องดูนะ
มันนุ่มมากเลย
นุ่มไหม เด้งดึงเด้งดึงไงนี่ไง
อ่า เห็นไหม มันมีน้ำอยู่ในลูกโป่ง
นี่ดูนะ ลองบิดนะ
ไปบิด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 
เป็นสองลูกได้ด้วย
อืม อุ้ย อุ้ย
แตกเลย
<laughs>
เดี๋ยวนะ
ว้าย
อ้า ดูนะบายโยนลงมา
<laughs> อุ้ย
โดนหัวอิงนะ
อุ้ย อุ้ย <laughs>
ไม่แตก เอ้ย
อุ้ย
เอาเยอะนนขาอิง
อุ้ย
โอ้ยไม่แตก
ไม่เจ็บใช่ไหมเจ็บไหม
เอ้าแตกแล้วไม่เจ็บ
อ่า อิงเล่นต่อเลยลูก อิงจะเล่นยังไงคะ โชว์เพื่อนๆหน่อยสิคะ
ไงดูนะ โอ้ แตก
อ่า อิงเล่นโชว์เพื่อนๆหน่อย เล่นยังไงคะอิงอยากเล่นแบบไหน
เล่นอะไร ยิงอาจจะเจ็บนะยิงไม่เจ็บใช่ไหม
อิงอยากเล่นแบบไหน มีหลายสีไหน มีสีอะไรบ้าง อุ้ย <laughs> โชว์หน่อยค่ะ ว้าว อิงเล่นแบบไหนคะ
เล่นแบบนี้ค่ะ
อ่าเล่นให้ดูเดี๋ยวเล่นให้ดู เล่นให้เพื่อนๆดูหน่อยสิ อ๋อ อิงเก็บลูกโป่งใช่ไหม เก็บลูกโป่งมาใส่อีกกะละมังหนึ่ง อืม หมดยัง
หมดแล้วค่ะ
หมดแล้วค่ะ นั่นมีลูกเล็กอยู่สีเขียว ลูกสีเขียว เล็กมาก อืม
มันต้องโยน
มันต้องโยนเหรอ
มันต้องเตะไป
เราต้องทิ้งในไหนคะ
ทิ้งในถังขยะค่ะ
อืม
ล้างล้างล้าง
โอเค
ลูกเปิด
ขายลูกโป่งค่ะ ลูกกี่บาทคะ
โอเคค่ะได้เลยค่ะ
ขายกี่บาทคะ
ขายกี่บาทค่ะ
แม่ซื้อสิบบาทได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ขอซื้อลูกละสิบบาทนะคะ
ได้ค่ะได้เลยค่ะ
อันนี้สี สีอะไรเอ
สี่เขียว
ย สีเขียว แต่แม่เห็นเป็นสีเหลือง แต่มันก็คล้ายสีเขียวใช่ไหมลูก นี่ลูกโป่งมันเล็กเห็นไหม เล็ก อืม นี่ฝ่ามือแม่นะ นี่ฝ่ามือแม่ เห็นไหมคะ โฟกัส
ว้า นี่
ไม่ค่อยชัดนะ นี่ฝ่ามือแม่เห็นไหม อืม มันเหมือนผลไม้เลย ผลไม้ค่ะ ผลไม้ นี่ แม่ลองดูนะ ว้าว ว้าย เดี๋ยวแม่ลองโยน โยนลงไปในกะละมัง แม่ทำตกสกปรกละ ล้างค่ะ หนึ่ง สอง สาม อึ้ง <laughs> อ้าว อิงเล่นเร็ว อิงมีลูกโป่งเต็มละ อิงอยากเล่นลูกโป่งน้ำ แม่ซื้อลูกโป่งน้ำมาให้ อันเล็ก อันนี้อันที่น้ำมันไม่เข้า น้ำมันไม่ไหลเข้าไป อืม ชิ้นเล็กน้ำมันไม่ไหล
แตกเลยไง
ใช่
แตก
เดี๋ยวเราค่อยเล่นลูกโป่งน้ำกันต่อนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวอิงขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ อืม มาดูกันนี่คือลูกโป่งน้ำ
อยากเล่น